อืม
พี่บอย
เออ
ทำอะไรอะ
เอาเฮียพับเบาะสิ
พี่บอย ลูกค้าถามมาได้ ซี เอ็กซ์ สามสิบแล้วอะไฟหน้าเป็นแบบไหนอะพี่
เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ความสว่างแล้วก็ทนทานด้วย
แล้วมันสว่างมากไหมอะพี่
โอ้มากสว่างชิบหายเลยละ
แล้วมันสว่างเหมือนตอนกลางวันเลยไหมอะพี่
โอ้ย เฮียเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้นะมึงขับไปสันเขื่อนนะแล้วมึงเปิดไฟนะตอนสี่ทุ่มอ่ะมึงเห็นยันส้นตีนเขื่อนเลยมึงอยากกระพริบตานะไอสัตว์สว่างชัดตาแตกเลยล่ะชิบหาย เออรถมันแน่นดีนะ
โยมไปดูเขื่อนกันไหม
โคตรแน่นเลยว่ะ
ตอนสี่ทุ่มมานวดให้อาตมานิดนึง
เออแน่นดี
เห็นโยมเยาวยวนแบบนี้หลวงพี่ทำเนียนเป็นงงโห โดนแบล็กเมย์ที่แทั้งรอดพอโดนแชร์แท้เดินฉลอกกูต้องบอกสู้สู้โคตรเบี้ยแค่รอดนี้กูให้มง หลายโคตรคนต่อไปเจอกัน